สวัสดีครับพี่สมศักดิ์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการทำงานแล้ว ก็ ขอให้พี่มีความสุข อยู่บ้านก็ไปเที่ยว แล้วก็อย่าลืมชวนผมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้าเกษียณนี้ขอให้หัวหน้ามีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณมีเวลาที่สวยงามแล้วก็ขอให้มีชีวิต ประจำวันที่ดีตลอดไปครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีหัวหน้าศักดิ์ครับ ก็ถึง ปลายฝั่งแล้วก็คือหกสิบปี ผมก็ภูมิใจกับหัวหน้าครับเพราะว่าเริ่มทำงานกับหัวหน้าเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาปีสี่ห้า ก็ร่วมมา ปัจจุบันก็ น่าจะอยู่นี่ประมาณยี่สิบปีแล้ว หัวหน้าก็ดูแลผมมาตลอดผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับขอให้หัวหน้าโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
เกษียณสุขสุขเกษียณ แด่หัวหน้าสมศักดิ์ อินสัน
ถึงเส้นชัยสักที ขอให้ พี่มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง บายบาย
ครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับใช้ชีวิตในช่วงเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขครับ
นะครับเหมือนเดิมครับ ห้าพันครับ รักนะจ๊ะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะหัวหน้าขอให้หัวหน้ามีความสุขในทุกย่างก้าวของชีวิตนะคะ ได้เวลาเที่ยวทั่วไทยแล้วขอให้หัวหน้ามีความสุขในทุกเส้นทางการเดินทางนะคะ
ครับผมเนื่องในโอกาสที่ หัวหน้านะครับได้เกษียณอายุราชการ ผมในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาที่อยู่กับหัวหน้ามานานครับก็ ขออำนวยพรให้หัวหน้านะครับอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ให้หัวหน้ามีความสุขความเจริญนะครับ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตเตชะสาทุกขโรคปยาเวราโสกาจุปัทวาเนการตรยาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังวุฒิยสวาสตวสาจายุจชีวสิทธิบันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตขออวยพรให้หัวหน้ามีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับที่ดูแลผมตลอดระยะเวลาที่หัวหน้าอยู่ผมครับ
ขอให้หัวหน้ามีความสุขมากๆครับเราจะคิดถึงหัวหน้าทุกครั้งที่เช็คบิลครับผม
มีความสุขมากๆครับหัวหน้า คือคิดถึงหัวหน้าเสมอครับ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะหัวหน้า ขอให้หัวหน้ามีความสุขมากๆขอบคุณที่ดูแลตลอดมานะคะรักหัวหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ ขอให้หัวหน้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้ร่ำร่ำรวยๆจ้า
สวัสดีครับหัวหน้าครับ สามสิบ กันยา เกษียณอายุราชการท่องเที่ยวให้มีความสุขนะครับผม
รักนะคะ
จุ๊บ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะ
คิดถึงพวกหนูเยอะๆนะคะ รักนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะหัวหน้า
ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะคะ ถ้าเกิดหัวหน้าคิดถึงกลับมาหาพวกหนูได้ตลอดนะคะ
รักค่ะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุข มากๆ แล้วก็อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ได้ไปทุกที่เลยนะคะ
ที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป